สวัสดีทุกท่านนะคะ นี่ก็จะเป็นการเซ่นไหว้ประกำนะคะ
ทุกคนก่อน
ก่อนทำพิธีการขึ้นบ้านใหม่นะคะ ให้กับคุณตาพลายแก้วในวันที่ ยี่สิบแปด ในวันพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบแปด ธันวานะคะ ก็จะทำการเซ่นไหว้นะคะ ประกำช้างนะคะ เซ่นไหว้ปู่ย่าตาทวดนะคะ บอกกล่าวท่านนะคะ ก่อนที่จะมีพิธีนะคะ มงคลเนาะนะคะ
เออมาฟังลุงจริงกันนะไงเอาไงซ้ำเนาะ เออจีซอกนังก่อนนังเจ้าเด้อจีจ่าจริงมัน เดินจีคบหน้าเฮ้ยตาเหล่งตาพลตาปานตา ปอดตาคำผง เออ
ยายส่วนเฮาจะได้ยายส่วน
เออยายสวนกันจริงเด้อยายสวนเอ้ย จากกินงวดนังก่อนนังเจ้าเด้อนี่ซอกลุงจริง
ใจมันตีก่อนนะเฮ้ย
เริ่มคือตอนนี้ก็บุญมันแก่ที่นะจ๊ะก็ย้อนก็รอออกก็คบความ ก็คือนี้ คนเอาไปใส่ซอ เราไปใส่ซอไปนะซอลงหูมือเด้ นะซอตะเต้ คนเอาไปใส่ซอเนาะ
นี่นะคะ
วิ่งตลาดเจ้าไปยืนเนาะ แต่ว่ามึงดิ้งไงแน่ มึงที่จ้ำรถ
วันนี้ก็จะเป็นการบอกกล่าวท่านก่อนนะคะ
ทวดเฮ้ยคบนะเฮ้ย
การเซ่นไหว้บอกกล่าวนะคะ
ข้าวปลาลูกเนี่ยกับพี่คบนะเฮ้ย ช่วยแม่ช่วยชื่นกันเนี่ยฮะเนาะ สักหนึ่งโมง เก้าโมง
แต่ละมันกันดูอย่างนี้
ไปแล้วนี่เลย
ไฟล่วงได้ใหญ่ใจ
ก็แล้วต้องตาบัว
<laughs>
เพื่อนไหนที่ดาน่ะก็กิน
ก็ได้เลิกงามยามดีนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ้านะคะ วันที่ ยี่สิบแปด นะคะธันวาคมนะคะ เป็นการทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ให้กับคุณตาพลายแก้วในวันพรุ่งนี้ค่ะนะคะ วันนี้ก็จะทำการเซ่นไหว้นะคะ บอกปู่ย่าตาทวดนะคะ เซ่นไหว้ ศาลประกำนะคะ บอกกล่าวท่านไว้นะคะ ว่าจะจัด งานนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะไปยังคุณพ่อคุณแม่นะคะใจดีใจบุญนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ
เลยนะบำไอ้เนี่ย
ที่ทำให้คุณตานะคะได้มีนะคะ ที่อยู่อาศัยนะคะ ได้มีที่พักพิงนะคะ เพื่อหลบแดดหลบฝนนะคะนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ คะแนนจากคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ทั้งท่านที่ออกนามนะคะ และไม่ออกนามนะคะ ทุกๆท่านด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อายุมั่นขวัญยืนนะคะ หน้าที่การงานการเงินของทุกๆท่านนะคะ เจริญรุ่งเรืองนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านสมหวังดั่งมุ่งมา่ปรารถนานะคะ เงินทองเพิ่มพูนขึ้นทวีพูนขึ้นนะคะ คุณแม่จ้านะคะร่ำร่ำรวยรวยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ ก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ กราบขอบพระคุณคะแนนนะคะ จากทุกๆท่านนะคะ ที่คอยเมตตานะคะ ให้ความรักความห่วงใยมานะคะ เสมอมาเลยนะคะ
เอ็ม
นี่นะคะ คุณตาท่านก็จะ
วันที่หนึ่งหัวหมูได้ไม่กี่หัวมีไหม
นำหัวหมูนะคะ แล้วก็
อืม
น้ำหวานนะคะ
ตอนเช้า
ก็จะมีเครื่องเซ่นไหว้นะคะด้วยนะคะ เป็นผลไม้นะคะ ก็มีหลายอย่างนะคะ
เออถ้าพี่โทรหาตรงนี้แล้วเพราะว่าพี่ประมาณสิบโมงพี่จะได้ขายของนะมันโทรมาได้มารับไม่ได้
ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ไปยังทุกๆท่านนะคะ ที่ทำให้คุณตาพลายแก้วนะคะ ได้มีที่หลบแดดหลบฝนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านจ้านะคะ คะแนนนะคะ จากทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตานะคะคอยเมตตาห่วงใยเข้ามานะคะกราบขอบพระคุณนะคะนะคะ ก็ วันพรุ่งนี้แล้วนะคะ ที่คุณตานะคะ จะได้เข้ามาอยู่นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ จากคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ที่คอยเมตตาเข้ามานะคะ ทั้งท่านที่ออกนามนะคะ แล้วก็ไม่ออกนามทุกๆท่านนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ บ้านของคุณตาพลายแก้วนะคะ ก็จะมีเสาทั้งหมดนะคะ ในตัวบ้านก็จะเป็นเสาหกต้นนะคะ รวมนะคะกันศาสตร์ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแปดต้นนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ก็สำหรับช้างสองเชือกนะคะ คุณตาพลายแก้วและน้องธันวานะคะ กราบขอบพระคุณท่านมากมายนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะ ก็สำเร็จขึ้นมาได้นะคะ เพราะว่านะคะจากคุณพ่อคุณแม่ที่คอยเมตตาเข้ามานะคะกราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนนะคะ จากทุกๆท่านนะคะ นี่นะคะ ก็เรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญทุกๆท่านเลยนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด ธันวานะคะ ร่วมแสดงความยินดีนะคะ กับคุณตาพลายแก้วนะคะนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ เป็นด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ก็เทดินแล้วนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ จากคะแนนนะคะ จากคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ที่คอยเมตตานะคะ กราบขอบพระคุณนะคะนะคะ ก็ใหญ่โตพอสมควรนะคะ ก็ให้รถนะคะมา ทำการไถดินนะคะ ให้เสมอนะคะเนาะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากมายนะคะ ที่คอยเมตตานะคะ ดีใจมากเลยนะคะ ที่คุณตาจะได้มีบ้านเพื่อหลบแดดหลบฝนแล้วค่ะ ก็ใหญ่โตพอสมควรนะคะ คุณแม่จ๋า นี่นะคะ จะเป็นตัวบ้านนะคะ ก็เทดินไว้ด้วยนะคะ เทดินเสร็จแล้วนะคะ นะคะ อันนี้ก็จะเตรียมนะคะ ของเพื่อที่จะทำการขึ้นบ้านในวันพรุ่งนี้นะคะวันที่ ยี่สิบแปด ธันวานะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากมายนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะกราบขอบพระคุณค่ะ